สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับพระคัมภีร์ไม่ใช่เป็นหนังสือประวัติศาสตร์ของคนอิสราเอลเท่านั้นนะครับ แต่เป็นบันทึกที่ทรงคุณค่ามากๆเลยที่บรรจุสาระสำคัญเรื่องที่สำคัญที่สุดของมวลมนุษยชาติก็คือการทรงไถ่ แผนการหรือแผนงานแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้าครับ ซึ่งเริ่มต้นด้วยการทรงสร้างที่มาจากพระเจ้าซึ่งบันทึกอยู่ในพระธรรมปฐมกาลนะครับและจบลงด้วย สมบูรณ์ก็คือฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่นั่นคือวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสอง พี่น้องครับการทรงไถ่นั้นมีความหมายว่าไง การทรงไถ่นั้นเป็นหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ ความจริงแล้วคำว่าการไถ่ หรือการทรงไถ่ ภาษาอังกฤษใช้ว่า redemption และพระผู้ไถ่ ภาษาอังกฤษเรียกว่า redeemer ฉะนั้นการไถ่ต้องมีผู้ไถ่ ซึ่งมีความหมายคล้ายกับคำว่าการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ การไถ่ก็คือการปลดปล่อยให้เป็นอิสระ ผู้ไถ่หรือพระผู้ไถ่ ก็เป็นผู้ที่มาปลดปล่อยครับ และการปลดปล่อยนี้ก็คือเราพูดสั้นๆว่าความรอด ความรอดจากความตายนิรันดร์ และเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ก็คือไม่ตาย ความตายนิรันดร์หมายถึงการถูกแยกจากพระเจ้าเป็นการถาวร ไม่มีโอกาสที่จะกลับมาอีกแล้ว นั่นคือตลอดไปเป็นนิจครับ การเป็นอิสระ จากพันธนาการของความบาป ก็คือความรอดครับ แต่ความรอดนี้ หรือการที่จะพ้น จากพันธนาการของความบาปนี้ มันต้องจ่ายราคาครับ เราเรียกว่าจ่ายค่าไถ่ ฉะนั้นการไถ่ต้องมีการจ่ายค่าไถ่ และเนื่องจากค่าจ้างของความบาปนั้นคือความตายซึ่งเรารู้นะครับในพระธรรมโรมบทที่หกข้อยี่สิบสาม พระเยซูองค์ผู้เป็นเจ้าของเรานั้นเป็นพระบุตรของพระเจ้าครับทรงเป็นผู้เดียวในสวรรค์ และโลก ที่ทรงประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่ ผู้ที่ทรงเชื่อฟังพระบิดาบนสวรรค์นะครับ เสด็จมาในโลกนี้และประทานประทานพระองค์เองหมายความว่าเต็มใจ เพื่อไถ่เราออกจากความตายครับ ฉะนั้นในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สองข้อที่หกบรรยายว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่สำหรับคนทั้งทั้งปวง มัทธิวยี่สิบ ยี่สิบแปดก็กล่าวว่าพระเยซูเสด็จมาเพื่อประทานชีวิตของพระองค์ให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก พระธรรมเอเฟซัส หนึ่ง เจ็ด ก็เหมือนกันนะครับ บทที่หนึ่งข้อที่เจ็ดกล่าวว่าในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ และในยังมีอีกครับพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสิบแปด สิบเก้า ได้กล่าวว่าท่านรู้ว่าพระองค์ได้ทรงไถ่ท่านทั้งหลายออกจากการประพฤติอันหาสาระมิได้ ซึ่งท่านได้รับต่อจากบรรพบุรุษของท่าน มิใช่ไถ่ไว้ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้เช่นเงินหรือทอง แต่ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตประเสริฐของพระคริสต์ ดังเลือดลูกแกะที่ปราศจากตำหนิหรือจุดด่าง พี่น้องครับจากพระคัมภีร์สี่ข้อที่ได้อ่านมาแล้ว เรารู้ครับว่าพระเยซูเป็นพระผู้ไถ่ และพระเยซูสิ้นพระชนม์พระโลหิตของพระองค์นั้นเป็นพระโลหิตที่ประเสริฐ เป็นเหมือนกับ เลือด พระเมษโปดกลูกแกะที่ปราศจากตำหนิหรือจุดด่างพร้อยคือคือว่าไม่มีความบาปใดๆเลยหรือคำว่านิรมนหรือไม่มีมลทิน นิระแปลว่าไม่มีนะครับนิรมนก็คือไม่มีมลทินหรือไม่มีบาปใดๆเลย ทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ เมื่อพระเจ้าทรงเอาความบาปทั้งสิ้นของเราไปอยู่ที่พระเยซูคริสต์ ผู้ทรงปราศจากบาป และให้เกิดความชอบธรรม และโดยความชอบธรรมของพระองค์นี้เอง เป็นของประทานที่พระองค์ประทานให้กับผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซู ซึ่งเรียกว่าศรัทธาในพระเยซูนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ทำให้เราเห็นนะครับว่าพระเจ้า ทรงจ่ายค่าไถ่ชีวิตของเราโดยส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาในสภาพเนื้อหนัง เนื้อหนังที่รับเอาความบาปรับเอาโทษของบาป แต่เพื่อพระเยซูพระบุตรเองนั้นจะประทานชีวิตนิรันดร์เพื่อให้สำเร็จตาม ธรรมบัญญัติที่ได้กำหนดไว้ พี่น้องครับ ตรงนี้เราจะเห็นนะครับว่าศัพท์ศาสนศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากเลย ก็คือการทรงไถ่หรือการไถ่และพระเยซูทรงเป็นพระผู้ไถ่ เราเห็นว่าพระคัมภีร์บันทึกถึงประวัติศาสตร์แห่งการทรงไถ่นะครับ ไม่ใช่เพียงประวัติศาสตร์อิสราเอลเท่านั้นแต่เป็นประวัติศาสตร์แห่งการทรงไถ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับใครครับยิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับโลกมนุษย์สำหรับมวลมนุษยชาติก็คือพวกเราทั้งหลายทุกคน ประวัติศาสตร์การทรงไถ่ หมายถึงประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่พระเจ้าช่วยเราทั้งหลายให้รอด ช่วยคนบาปอย่างเรานี่แหละครับให้รอด โดยการตายและการฟื้นคืนพระชนพระชนของพระเยซูคริสต์ และด้วยเหตุนี้เองความหมายในมุมกว้างของประวัติศาสตร์การไถ่ก็คือแผนการของพระเจ้าครับ แผนการก็ได้แผนงานก็ได้นะครับแผนงานหรือแผนการของพระเจ้าเพื่อฟื้นฟูฟื้นฟูมนุษย์ครับ และสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงขึ้นใหม่ โดยการคืนสภาพสวรรค์ที่สูญหายไปตอนที่อาดัมทำบาป การล้มลงในบาปของอาดัมเอวานะครับส่งผลทำให้โลกและจักรวาล และรวมทั้งพงศ์พันธุ์ของเขา ตลอดมาตั้งแต่ที่มีอาดัมเอวานั้นก็ตกอยู่ในความบาปทั้งสิ้นตกอยู่ในความเสื่อมสลายทั้งสิ้น รอคอยการทรงไถ่ และนี่คือ แผนการแห่งการทรงไถ่ ประวัติศาสตร์แห่งการทรงไถ่ของพระเจ้าครับ พี่น้องครับประวัติศาสตร์ของโลกนั้นมีรากฐานอยู่บนประวัติศาสตร์การทรงไถ่ของพระเจ้าเพราะอะไรครับเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นจุดกำเนิดของประวัติศาสตร์ทั้งหมด และทรงปกครองอยู่เหนือวิวัฒนาการและการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ้น ประวัติศาสตร์การทรงไถ่ของพระเจ้าไม่ได้แยกออกจากประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในประวัติศาสตร์โลกตลอด แท้จริงแล้วประวัติศาสตร์โลกเนี่ยอยู่ในประวัติศาสตร์การทรงไถ่ด้วย พระเจ้าทรงกระทำพระราชกิจ ผ่าน บนรากฐานของประวัติศาสตร์โลกครับ ดังนั้นพี่น้องเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เราจะเห็นถึง ความลึกซึ้งในเรื่องของแผนการหรือแผนงานการทรงไถ่ของพระเจ้า และเห็นชัดเจนมากขึ้น จากความลึกซึ้งนี้เอง ไม่ได้กลายเป็นความสับสน แต่ความลึกซึ้งที่มาจากพระเจ้าของพระเจ้าและเราได้เห็นโดยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ทำให้เราไม่สับสนครับ แต่เราจะกลับกลายเป็นคนที่รับทราบซาบซึ้งครับไม่สับสนแต่ซาบซึ้ง ฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องครับอย่าลืมครับแผนการ ใหญ่ของพระเจ้าก็คือการทรงไถ่นั่นเอง เราจะได้ไม่สับสน และเพื่อที่เราจะซาบซึ้งต่อไป หลายหลายคนนะครับเชื่อในพระเจ้าและเชื่อว่า เป็นบุตรของพระเจ้าแล้วเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว แต่ มองข้ามความยิ่งใหญ่ของพระองค์ครับ เพราะอะไรเพราะว่าไม่เข้าใจความล้ำลึกในพระทัยของพระเจ้าหรือความซับซ้อนของแผนการทรงไถ่ของพระองค์ ฉะนั้น เราแต่ละคน จะต้องรู้ว่าเรายืนอยู่ในเวลาที่ก้าวไปในประวัติศาสตร์หมายความว่าประวัติศาสตร์กำลังเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเมื่อวานนี้กลายเป็นประวัติศาสตร์ของวันนี้ไปแล้วและวันนี้ก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ของวันพรุ่งนี้ ฉะนั้น เราอยู่ในประวัติศาสตร์การทรงไถ่ของพระเจ้านะครับ เราต้องเข้าใจหน้าที่ของเรา และเข้าใจเรื่องการทรงเรียกครับ ชีวิตเราถึงจะได้พระพร จากการรู้เรื่องนี้ ก็คือ การทรงไถ่ ให้ร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดประทานสติปัญญาความซาบซึ้งในแผนการของพระองค์ เป็นแผนการที่จะช่วยโลกและจักรวาล ให้รับความรอด กลับสู่สภาพ ฟื้นฟูสภาพ เพื่อที่ข้าพหลายจะอยู่ใน แผนการแห่งการทรงไถ่ของพระองค์ และแผนการใหญ่ของพระองค์ก็คือข้าพหลายจะกลับเข้าไปอยู่ในเมืองบรมสุขเกษม ฟื้นฟูสภาพใหม่ คืนสภาพสวรรค์ที่สูญหายไป ขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ให้ข้าพหลายจะมีความหวังใจและความหวังใจนั้นจะไม่ผิดหวังเพราะว่าพระสัญญาของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพเจ้าหลายที่เป็นชาวสวรรค์ ที่ปรารถนาจะได้ลิ้มรสสวรรค์ บ้าง ในชีวิตนี้ ขอประทานสันติสุขความสงบ ความชื่นชมยินดีแบบสวรรค์ให้กับข้าพเจ้าหลายด้วย ขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ในค่ำคืนนี้เทคหนึ่ง
ในวันที่โลกช่างว่างเปล่า
ในคืนที่ดูช่างเหน็บหนาวไม่มีแสงไฟ
ในวันที่โลกช่างโหดร้ายในวันที่จิตใจหวั่นไหว กับความมืดมน
แต่มีแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามา เป็นความหวังที่มีข้างในหัวใจ ช่วยนำหนทางให้ก้าวเดินข้ามผ่าน
จนได้มาพบสิ่งที่สวยงาม
ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็น รักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความหวัง
ในอุปสรรคที่เข้ามา ในวันที่เจอกับปัญหา จะทำเช่นไร
แค่เพียงหลับตาอธิษฐาน
แค่เชื่อวางใจและฝากไว้
พระองค์ช่วยได้ เป็นดังแสงเล็กๆที่ส่องเข้ามา เป็นความหวังที่มีข้างในหัวใจ
ช่วยนำหนทาง
ให้ก้าวเดินข้ามผ่าน
จนได้มาพบสิ่งที่สวยงาม
ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราว ส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความหวัง ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรักพระองค์ พระเจ้าผู้เป็นความหวัง ในค่ำคืนนี้ ในคืนที่มีแสงดวงดาวพรางพราวส่องให้มองเห็นรักของพระเจ้า นำทางหัวใจ ให้ได้มาพบพระเยซูคริสต์ในค่ำคืนนี้ อยากให้เธอได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ เปิดใจยอมรับพระองค์ผู้ไทย ได้ชีวิตใหม่ อยู่ในความรัก